ความคิดของคุณกำลังพาคุณให้หลงทาง ความคิดของคุณกำลังสั่งให้คุณ ทำตามมัน ตามคำบังคับบัญชาที่มันต้องการ ถ้ามันต้องการเห็นอดีต คุณก็จะคล้อยตามมัน ถ้ามันต้องการให้คุณเห็นความกังวล คุณก็จะคล้อยตามมัน คุณจะสังเกตเห็นตัวเองได้ว่า คุณไม่สามารถ ออกจากความคิดหรือความกังวลหรือวังวนจากตรงนั้นได้เลย ยิ่งคุณถามหามันมากเท่าไหร่ ถามว่าฉันจะออกจากวังวนตรงนี้ ได้อย่างไร คุณจะพบคำตอบว่า คุณไม่เจอทางออก สิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณกำลังเกิดขึ้นคือความทุกข์ที่มันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ในขณะที่คุณฟังคลิปนี้อยู่นะครับ ผมอยากให้คุณตั้งใจฟัง และเดินตามไปพร้อมกับสิ่งที่ผมกำลังอธิบายให้คุณฟัง กับสิ่งที่ผมกำลังเล่าให้คุณฟัง ผมไม่ได้มาสร้างความเชื่อให้กับคุณนะครับ ผมไม่ได้มาบอกว่าคุณจะต้องเห็นด้วยกับสิ่งที่ผมพูด อย่าเชื่อนะครับ อย่าเชื่อ จนกว่าคุณจะได้ไปทดลอง จนกว่าคุณจะได้ไปเห็นด้วยตาตัวเองแล้ว คุณถึงจะเชื่อได้ คุณ ไม่ใช่ ทั้งความคิด คุณไม่ใช่ ทั้งความรู้สึก แต่คุณ คือการรับรู้ เมื่อไหร่ที่คุณรับรู้ นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังแยกตัวเองออกมาจากปัญหา ออกมาจากความคิด ออกมาจากความรู้สึกที่มันไม่ดี ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ChatGPT ด้วยนะครับ ที่ได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆ แบบนี้มาให้ และผมก็นำมาเล่านำมาขยายความต่อให้กับคุณฟัง หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ พลังแห่งการรับรู้ เมื่อไหร่ ที่คุณรับรู้ คุณกำลัง ค้นพบตัวเอง เมื่อไหร่ที่คุณตระหนักรับรู้ คุณจะกลับมาอยู่ณปัจจุบันโดยอัตโนมัติ เรามักจะเคยได้ยินคำว่า ต้องกลับมาอยู่กับปัจจุบันใช่ไหมครับ ทีนี้ก็สับสนว่าแท้ที่จริงแล้วปัจจุบันจริงๆมันคืออะไร การกลับมาอยู่ปัจจุบันจริงๆคือการรับรู้ถึงสภาวะที่เกิดขึ้นณตอนนี้ ความรู้สึกอะไรของคุณที่เป็นอยู่ณตอนนี้ คุณต้องแปลงมันมาเป็นการรับรู้ คุณต้องเปลี่ยนแปลงสภาวะของตัวเองมาอยู่ในโพสิชันของการรับรู้ ตั้งใจฟังคลิปนี้ดีๆนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมกำลังนำเสนอให้คุณมันคือทางออกของความทุกข์ ความทุกข์ใจที่คุณกำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ มันไม่สำคัญว่าบ้านคุณอยู่ที่ไหนฐานะเป็นอย่างไรไม่สำคัญ จะรวยจะจนหรืออย่างไรไม่สำคัญ ถ้าคุณแยกตัวเองออกมาจากตรงนั้นได้ ความคิดความรู้สึกพวกนั้นจะทำอะไรคุณไม่ได้ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการที่เมื่อคุณออกมาจากตรงนั้นแล้วคุณจะใช้มันต่ออย่างไร บางคนไม่เข้าใจ อันนี้คือหัวใจของกฎแรงดึงดูดเลยนะครับ ถ้าคุณอยากดึงดูดอะไรที่มันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณจำเป็นที่จะต้องฟังคลิปนี้ให้จบ โอเคนะครับ ข้อที่หนึ่งการทำสติ การฝึกการทำสติช่วยให้คุณมีการรับรู้ที่มุ่งเน้นในปัจจุบัน โดยไม่ต้องมีการวิจารณ์หรือสร้างความคิดเกี่ยวกับอดีตหรืออนาคตมากเกินไป การทำสติช่วยให้คุณมีการตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอย่างตรงไปตรงมา ในนั้น ไม่มีอดีต ในนั้น ไม่มีอนาคต มีแต่เพียงการรับรู้ มีแต่เพียงการมองเห็นของคุณเท่านั้น คุณอาจจะเข้าใจ คุณอาจจะสงสัยว่าฉันศึกษาในเรื่องของกฎแรงดึงดูดมา แต่ทำไมเวลาที่ฉันไปฟังใครมาก็ตาม แต่เขามักจะบอกเสมอว่าคุณจะต้องอยู่ในคลื่นที่เบาสบายก่อน คุณจะต้องรู้สึก เอ่อ มีความสุขก่อน คุณถึงจะ เอ่อ เนรมิตในสิ่งที่คุณต้องการได้ ปัญหามันไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ฉันต้องการเนรมิต ปัญหาของฉันมันคือการที่ฉันน่ะไม่สามารถจัดการกับความรู้สึกให้มันเบาสบายได้ใช่ไหมครับ ปัญหามันติดอยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อี พี นี้มีคำตอบนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้คุณจดจำไว้ก็คือ คุณต้องฝึกการรับรู้บ่อยๆ คุณต้องฝึกการรับรู้บ่อยๆ อันนี้คือคีย์สำคัญมาก เพราะไม่งั้นถ้าคุณไม่ฝึกในเรื่องของการรับรู้ นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังอยู่ในห้วงของความคิด มันออกมาจากความคิดไม่ได้ การรับรู้คือการ เอ่อ แยกตัวเองออกมาจากความคิด พอคุณมีความคิดไม่ดี สิ่งที่ตามมาคือความรู้สึกที่มันไม่ดี คุณคิดเห็นภาพอะไรก็ตามแต่ที่สมองมันส่งมาให้ โดยอัตโนมัติ แล้วคุณไปคอยตามมัน พอคุณคอยตามมันเสร็จปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวคุณคือความรู้สึกไม่ดีถูกต้องไหมครับ ย้อนกลับมา เพราะฉะนั้นแล้ว การรับรู้คือการแยกตัวเองออกมาจากความคิด และความรู้สึกนั้น ไม่ได้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆเลยในความคิดนั้น ไม่ว่าจะเป็นความคิดอะไรก็แล้วแต่ มันคือการยืนดูเหมือนที่ผมพยายามอธิบายให้คุณฟังตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่เรารู้จักกันมา มันคือการยืนดูสภาวะเหล่านั้น ไม่ตัดสินแม้กระทั่งความรู้สึกนั้นเป็น เป็นความรู้สึก ที่มีความสุข คือ คือการตัดสินคือการเข้าไปพูดคุย เมื่อไหร่ที่คุณตัดสิน ตอนนี้ฉันมีความสุขจังเลย คุณจะสังเกตตัวเองได้ว่า มันจะ ค่อยๆ หดกลับ หรือเปรียบเทียบง่ายๆคือเอ่อฟองสบู่ที่มัน มัน มันเป็นฟองสบู่พอคุณเอาเข็มไปเจาะมันก็ หายวับไปกับตา นึกภาพออกไหมครับ ฟองสบู่ตัวนั้นคือความสุขของคุณหรือ หรืออะไรก็แล้วแต่เมื่อคุณไปจิ้มมันปุ๊บคุณจะเกิดเป็นความรู้สึก การไปจิ้มคือการเข้าไปพูดคุย ฉัน ใช้ความคิดอะครับ นึกภาพออกไหมครับ สิ่งนั้นก็จะหายไปทันที แต่การรับรู้คือการเห็นทุกสภาวะที่เกิดขึ้น ก่อนที่เราจะไปหัวข้อที่สองนะครับ ผมอยากเอ่อ ไกด์อะไรเพิ่มอีกนิดนึง ตอนนี้คุณมีความรู้สึกอะไรอยู่ เบื่อ เซ็ง ไม่อยากทำอะไร จุดเริ่มต้นของมันคือการเห็นสภาวะพวกนี้แหละครับ ตอนนี้ขี้เกียจทำคุณก็เห็นของคุณก็เห็นสภาวะของความขี้เกียจได้เลย ตอนนี้มีความทุกข์คุณก็เห็นสภาวะของความทุกข์นั้นได้เลย ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆแกะกันไป โอเคไหมครับ ข้อที่สอง การปฏิบัติการพัฒนาความตั้งใจ การตั้งเป้าหมายหรือจุดมุ่งหมายในการฝึกการรับรู้ช่วยให้คุณมีการรับรู้ที่ชัดเจนมากขึ้น เช่นการตั้งเป้าหมายที่จะสังเกตสิ่งรอบตัวในช่วงเวลาที่กำหนด คุณลองฝึกมันอย่างต่อเนื่อง นะครับ ฝึกมันอย่างต่อเนื่อง ฝึกที่จะเห็นความคิดตัวเอง มันคือการมีสมาธินะครับ ก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในสภาวะของการรับรู้ มันอาจจะมีชุดความคิดเด้งเข้ามา อะไร ขี้เกียจ หรืออะไรก็ตามแต่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณจดจ่อไปที่สภาวะที่มันเกิดขึ้นณตอนนั้น ณตอนนี้ เดี๋ยวนี้สมมุติว่าถ้าคุณฝึกที่จะมองเห็น ไม่ว่าสภาวะอะไรที่เกิดขึ้นณตอนนี้ คุณพิจารณาดูมันไป คุณพิจารณาดูมันไปเรื่อยๆ อยู่ ในโฟกัสตรงนั้นให้นานขึ้นกว่าที่เคยเป็น บางครั้งคุณอาจจะจินตนาการหรืออาจจะฝึกที่จะแยกตัวเองออกมา แต่พอคุณเข้าไปได้สักแป๊บหนึ่ง ความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้นตรงนี้ เป็นความรู้สึกของความไม่อยากทำ เป็นความรู้สึก ถึงความคิดบางอย่างเด้งเข้ามาแบบหมดอะไร ซ้ำซากหมดความเหี่ยวเฉา คุณตามสภาวะเหล่านั้นไปเรื่อยๆ คุณตามสภาวะเหล่านั้นไปเรื่อยๆ พิจารณายืนดูมันไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวคุณจะเห็นด้วยตัวคุณเอง คุณอาจจะเกิดคำถามว่า เอ๊ะ ถ้าฉันแยกตัวเองออกมาแล้วความรู้สึกของฉันมันจะเป็นอย่างไร เอ่อ ฉันจะทำถูกไหม เมื่อคุณไม่ได้เข้าไปอยู่ในความคิด เมื่อคุณยืน เอ่อ รับรู้ถึงความรู้สึกนั้น มันจะเกิดความ เขาจะเรียกว่าอะไรนะ เกิดความปีติหรือเป็นความรู้สึกอะไรบางอย่างที่คุณจะตอบตัวเองได้ มันจะเป็นความรู้สึกเบา มันจะเป็นความรู้สึกเบา เพราะคุณไม่ได้เข้าไปอยู่ในความคิดไงครับ แต่คุณเห็นความคิด คุณเห็น คุณกำลังเห็นว่าร่างกายนี้มันทำงานยังไง คุณกำลังเห็นกลไกของร่างกายนี้ คุณกำลังเห็นว่า เอ่อ อะไรอ่ะ คุณกำลังเห็น คุณสัมผัสได้ถึงปลายนิ้วของคุณ คุณสัมผัสได้ถึงกระแสลมที่พัดโดนตัวคุณ อะไรอีกอ่ะ การรับรู้ คุณทุกอย่าง ทุกอย่างที่อยู่บริบทโดยรอบของคุณณตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอก center ของคุณมันอยู่ตรงเนี้ย คุณรับรู้ คุณมองไปรอบๆ แต่ center ของคุณอยู่ตรงเนี้ย คุณรับรู้ว่าดวงตาคุณเห็นอะไร คุณจะค่อยๆตื่นขึ้นทันที คุณจะค่อยๆเอะใจขึ้นทันที แต่มันต้องมาจากการที่คุณต้อง ฝึกมันบ่อยๆ ฝึกมันบ่อยๆ คุณลองคิดดูว่าถ้าคุณฝึก เอ่อ ตัวเอง ฝึกให้ตัวเองแยกออกมาจากกลไกนั้นได้แล้ว ความเครียดหรือความทุกข์หรืออะไรก็ตามแต่ที่สมองของคุณส่งมาให้ มันจะไม่มีบทบาทอะไรในชีวิตคุณเลย เพราะคุณรู้ว่านี่คือกลไกในการทำงานของร่างกายนี้ ไม่ใช่กลไกของจิตวิญญาณของคุณ นึกภาพออกไหมครับ คุณเป็นเพียงแค่ ผู้เฝ้าดู ผมอธิบายอะไรง่ายๆแบบนี้เลย แรกๆคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันทำได้สิบวิหรือยี่สิบวิ และเดี๋ยวสักพักก็หลุดสมองก็ส่งความคิดอะไรวิ่งเข้ามาแล้ว ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสว่าเฮ้ยฉันทำไม่ได้หรืออะไร แต่ละคนก็จะมีประสบการณ์หรือในระยะเวลาของการฝึกฝนไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคล ขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณจะฝึกฝนมันได้ มากน้อยแค่ไหน แต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าการที่คุณแยกตัวเองออกจากความคิดได้ แล้วไม่ให้ความคิดนั้นทำร้ายคุณ มันเป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์ที่สุดแล้วครับ เพราะทุกวันนี้คุณใช้ชีวิตตามความคิด อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม อยู่กับที่หรือไปข้างหน้า ก็มาจากความคิดทั้งนั้น บางครั้งบางทีคุณมีเป้าหมาย ยกตัวอย่าง คุณมีเป้าหมายในชีวิต แต่ความคิด ชอบส่งข้ออ้าง ชอบส่งเหตุและผลเข้ามา ชอบส่งในเรื่องของการพยายามที่จะหาคำตอบว่าฉันทำไปเพื่ออะไรนู่นนี่นั่นหรืออะไรก็ตามแต่ คุณก็จะหยุดอยู่ตรงนั้น คุณก็จะหยุดอยู่ตรงนั้น ชีวิตคุณเป็นยังไงในทุกวันนี้ มันมาจากสิ่งที่คุณคิด ทั้งนั้น เหมือนวันนี้ถ้าคุณตั้งใจขาดงานมันก็มาจากความคิดของคุณเหมือนกันเห็นภาพไหมครับ เหมือนคุณเจ็บช้ำน้ำใจกับอะไรสักอย่างมาในอดีต แต่ก็ผ่านมาแล้ว อดีตตรงนั้นผ่านมาแล้ว แต่คุณก็ยัง คิดถึงมัน เข้าไปคุกคี สร้างความทุกข์อะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา หรือกำลังกังวลอยู่กับอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น แล้วก็กังวลมันอยู่อย่างนั้น กังวลมันอยู่อย่างนั้น มันก็มาจากความคิดของคุณไงครับ แต่เมื่อไหร่ที่คุณแยกตัวเองออกมา ยืนดูว่า อ๋อ เนี่ย ร่างกายระบบกลไกของร่างกายเนี้ย ที่ฉันมาอาศัยอยู่เนี่ย มันกำลังคิดแบบนี้นะ อ๋อ มันส่งความคิดแบบนี้มา มันเป็นประสบการณ์ของ ของร่างกายมนุษย์ที่มัน ได้เจอมาในอดีต หรือเป็นเรื่องที่กังวลในอนาคตอะ คุณนึกภาพออกไหมครับ แต่คุณไม่ใช่ร่างกายนี้ คุณเป็น เอ่อ คุณมาอาศัยอยู่ในร่างกายนี้ เห็นภาพไหมครับ ลองมองไปรอบๆดู ลองพิจารณา ตระหนักรับรู้ ตระหนักรับรู้ มันคือการตระหนักรับรู้ และทุกสิ่งทุกอย่างจะเบาขึ้น ข้อสาม การฝึกการสังเกต การฝึกการสังเกตให้คุณมีความสำคัญในสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เรามองเห็นได้ยินสัมผัส หรือรสสัมผัส เพื่อเสริมสร้างความตระหนักและความเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างที่เราคุยกันไปเลยนะครับ แม้กระทั่งคุณขี้เกียจ ที่จะฝึกอะไรแบบนี้ คนที่ขี้เกียจฝึกอะไรแบบนี้ยังสามารถฝึกได้เลยครับ สมมุติว่าคุณมีความรู้สึกขี้เกียจอยู่ใช่ไหม คุณก็รับรู้ถึงความขี้เกียจนั้นได้เลย ผู้สังเกตการ พิจารณา ยืนดู ความรู้สึกนั้นที่เกิดขึ้น สักพักไม่นานสิ่งเหล่านั้นจะเคลื่อนหายไป ความรู้สึกนั้นจะค่อยๆเคลื่อนหายไป บางครั้งความกังวลบางอย่างอยู่กับคุณนานมากเป็นสัปดาห์ เป็นเดือนเป็นสิบวันแต่สุดท้ายคุณก็พบว่ามันมันไม่ได้หายไปไหนมันอยู่กับฉันตลอดและฉันก็พยายามที่จะออกฉันก็พยายามที่จะไปคิดตรงนั้นตรงนี้แล้วแต่พอหลุดทีไรก็แวบกลับเข้ามาทุกทีความคิดเหล่านั้นก็แวบกลับเข้ามาทุกทีฉายมันฉายภาพบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลรู้สึกกลัว อี พี นี้เราจะพูดกันถึงแต่เรื่องของการรับรู้อย่างเดียว เป็นการสร้างคลื่นพลังงานที่มันเบาสบายสำหรับคุณคุณไม่สามารถใช้ความคิดแบบนี้ได้อาทิเช่นไม่ ฉันจะไม่คิดถึงเรื่องนี้ฉันจะไม่คิดถึงเรื่องนี้ ยิ่งคุณพูดข้างในมากเท่าไหร่อ่ะ ยิ่งคุณพูดข้างในมากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งคิดถึงแต่เรื่องนั้นเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่า เราไม่สามารถฝืนธรรมชาติได้คุณไม่สามารถฝืนธรรมชาติได้หมายความว่าถ้าสึนามิจะเกิดเนี่ย คุณไม่สามารถไปบอกว่าเฮ้ย ไม่ได้นะอย่าคุณไม่สามารถไปทำแบบนั้นได้สภาวะข้างในของคุณก็เหมือนกันคุณลองมองให้มันกว้างขึ้นคุณจะเห็นว่า แม้กระทั่งตัวคุณหรือต้นไม้ก็เป็นธรรมชาติเหมือนกัน ความเป็นธรรมชาติเหมือนกันคุณเป็นส่วนหนึ่งของ จักรวาล เข้าใจไหมครับคุณเป็นส่วนหนึ่งของดวงอาทิตย์คุณเป็นส่วนหนึ่งของดวงดาวเห็นภาพไหมครับมันคือการถอยออกมา ให้ตัวเองมองเห็นอะไรมากขึ้นกว่าสิ่งที่ตัวเอง เป็นอยู่ทุกวันนี้ย้อนกลับมาเรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่าคุณไม่สามารถฝืนธรรมชาติได้ เมื่อคุณเกิดความรู้สึกในเรื่องของความกังวลเกิดขึ้น คุณไม่สามารถไปฝืนไม่ให้มัน ไม่ให้มันเกิดอ่ะคุณไม่สามารถไป เอาอะไรไปถมเอาอะไรไปปิด มันไม่สามารถที่จะปิดกั้นความรู้สึกตรงนั้นได้แต่วิธีการที่ดีที่สุดคือการ ปล่อยให้มันเกิดขึ้นแล้วคุณก็ยืนดูน้ำในกาที่กำลังเดือดอยู่ นึกภาพออกไหมครับคุณยืนดูน้ำในกาที่มันเดือดเนี่ย คุณจะไม่มีความรู้สึกหรือเอ่อเข้าไปมีส่วนร่วมเด็ดขาดเพราะคุณแค่ยืนดูน้ำในกาที่มันเดือดแต่เมื่อไหร่ที่คุณเอานิ้วไปจิ้มในกาที่มันกำลังเดือดอยู่ นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังมีส่วนร่วมพอคุณเอานิ้วไปจิ้มน้ำในกาคุณจะรู้สึกร้อนขึ้นมาทันที เมื่อเมื่อเมื่อความคิดส่งความเอ่อเมื่อระบบกลไกส่งเรื่องราวไม่ดีเข้ามาในความคิดถ้าคุณเข้าไปสานต่อ คุณก็จะเกิดความทุกข์ฟัง อี พี นี้ให้จบนะครับ เมื่อคุณฝึกแยกตัวเองได้แล้วผมจะไกด์ไลน์วิธีการใช้งานของมันให้แชร์นะครับเรียกว่าแบ่งปันนะครับ เรียกว่าแบ่งปัน อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากแชร์ให้กับคุณก็คือคุณกล่าวคำขอบคุณ ในสภาวะที่เกิดขึ้นในตัวของคุณณตอนนี้ได้เลย ขอบคุณความรู้สึกไม่ดีที่เดินทางเข้ามาเห็นความรู้สึกของตัวเอง แล้วขอบคุณมัน คุณจะรู้สึกเบาทันทีคุณไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับมันแล้วคุณลองทำณตอนนี้ได้เลย ความรู้สึกเหี่ยวเฉาของคุณความรู้สึกว่าข้างในของคุณมันไร้จิตวิญญาณเหลือเกินมันรู้สึกล่องลอยเหลือเกินมันหาคำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ได้คุณแค่กล่าวคำขอบคุณให้กับมันสิ่งเหล่านั้นจะค่อยๆอันตรธานหายไปสิ่งเหล่านั้นจะค่อยๆเบาขึ้นและคุณจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งคุณจะรู้สึกว่าจิตวิญญาณของคุณค่อยๆตื่นรู้ขึ้นตื่นรู้ขึ้น กล่าวคำขอบคุณมีเมตตากับตัวเองโอเคไหมครับอย่าไป โกรธตัวเองอย่าไป ฝังใจลึกกับตัวเองในสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดมาให้อภัยตัวเองไม่งั้นคุณก็จะอยู่เหมือนเดิม มันผ่านมาแล้วบางสิ่งบางอย่างมันผ่านมาแล้วคุณ ต้องตื่นตรงนี้ให้ได้นะครับบางสิ่งบางอย่างมันผ่านมาแล้วคุณลองเอะใจกับตัวเองว่าบางสิ่งบางอย่างมันผ่านมาแล้วฉันจะไปพยายามแก้ไขอะไรมันได้อีก มันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วครับแม้กระทั่งในความคิดของคุณนะตอนนี้มันก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้คุณมีแต่ความทุกข์เพราะฉะนั้นให้อภัยฉันจะไม่โกรธตัวเองฉันจะให้อภัยตัวเอง ทุกครั้งที่เผลอไปคิดเรื่องไม่ดี ทุกครั้งที่เผลอไป ที่เราคุยกันมา เผลอตัวไปก็ดึงตัวเองกลับมาแล้วก็ให้อภัยตัวเองอย่าไปโกรธอย่าไปโกรธแบบว่าฉันฝึกการรับรู้ฉันฝึกที่จะอยู่ในคลื่นดีๆแต่จู่ๆแล้วฉันก็เผลอตัวไปคิดเผลอตัวไปมองในเรื่องที่มันไม่ดีและฉันก็รู้สึกเสียใจที่ฉันฝึกมามองให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติครับ มันคือความเป็นธรรมชาติของร่างกายของคุณมันเป็นมันเป็นความธรรมชาติของตัวคุณ คุณจะเบาทันทีคุณจะไม่รู้สึกผิดในอดีตอย่าลืมนะครับคุณกลับไปแก้ไขอะไรมันไม่ได้แล้ว แต่คุณสามารถเขียนอนาคตของตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ คุณลองเลือกเอานะครับว่าถ้าคุณทุกข์ คุณกังวลคุณก็ต้องดำเนินชีวิตอยู่ดีแล้วมันจะดีกว่าไหมถ้าฉันไม่ได้เข้าไปอยู่ในความคิดไม่ได้เข้าไปอยู่ในความรู้สึกนั้นน่ะ มันจะดีกว่าไหมอย่างไรคุณก็ต้องดำเนินชีวิตอยู่ดีข้อที่สี่การฝึกการสำรวจการสำรวจสิ่งต่างๆให้มุ่งเน้นการรับรู้อย่างใส่ใจเช่นการสำรวจสิ่งแวดล้อมรอบตัวเพื่อให้คุณมีการรับรู้ที่ลึกซึ้งขึ้นเมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้เข้าไปสัมผัสถึงจิตวิญญาณของตัวเองภายใน คุณจะรู้สึกว่าช่วงชีวิตที่ผ่านมาของคุณไม่รู้แหละตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณจะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเป็นร่างที่ไร้วิญญาณ ไม่อยากทำอะไร มันคิดอะไรมันก็มีแต่ความห่อเหี่ยว มองเห็นอะไรก็มีแต่ความห่อเหี่ยวไม่ได้มีความรู้สึกตื่นเต้นหรือรู้สึกสนุกเวลาที่ตัวเองจินตนาการ มันเลยทำให้คุณจะต้อง มองหาวัตถุภายนอกเพื่อมาทดแทนความรู้สึกตรงนั้น ผมไม่ได้ปฏิเสธวัตถุภายนอกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แก้วแหวนเงินทอง หรืออะไรก็ตามแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็น มันเป็นสิ่งที่ สิ่งที่ดีสิ่งที่เลิศมากๆ ผมไม่เคยปฏิเสธเลย แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าคุณ ยกระดับจิตวิญญาณของตัวเอง เข้าใจตัวเอง และในขณะเดียวกันคุณก็มีความสุข กับการ เสพ สิ่งที่มันอยู่ภายนอกที่มันเป็นเรื่องดีๆนะครับ คุณได้ทั้งจิตวิญญาณได้ทั้งการ ดำรงชีวิตภายนอก ผมไม่ได้บอกว่า โลกภายนอกกับโลกภายในเราต้องแยกออกจากกันนะครับ ไม่ใช่นะครับ คุณต้องทำให้มัน กลมกลืนกันเป็นอันเดียวกัน ตั้งใจฟังดีๆนะครับ อย่ารู้สึกสับสนนะครับ แม้กระทั่งความสับสนเกิดขึ้นในตอนนี้ของคุณ คุณก็รับรู้ว่าร่างกายนี้กำลังเกิดความสับสน ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ง่ายๆแบบนี้เลย เมื่อคุณถอยออกมา เมื่อคุณถอยออกมา เดี๋ยวผมจะไปบอกท้ายคลิปว่าเมื่อถอยออกมาเสร็จแล้วอะจะไปมองอะไรต่อดี เพราะเมื่อไหร่ที่คุณถอยออกมาความรู้สึกของคุณมันเบาแหละ ข้อที่ห้า การฝึกการปรับความสำรวจ การปรับเปลี่ยนการสำรวจและการรับรู้ตามสถานการณ์ เช่นการปรับตัวให้สอดคล้องกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง การฝึกการปรับความสำรวจช่วยให้คุณมีความยืดหยุ่นในการรับรู้และตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลา ผมอยากให้คุณ หลังจาก ช่วงตรงนี้ไปผมอยากให้คุณ ตั้งใจฟังดีๆนะครับ คุณลองยกมือตัวเองขึ้นมา แล้วก็มองไปที่มือของตัวเอง แล้วก็มองร่างกายของตัวเองอย่างพินิจพิจารณา คุณเห็นนิ้วมือของคุณไหมครับ มันเป็นนิ้วมือของร่างกายเนี่ย คุณสัมผัสได้ถึงลมหายใจของตัวเองไหมครับ มันเป็นการทำงานของร่างกายเนี่ย คุณสัมผัสได้ถึงเท้าของคุณไหมครับ คุณสัมผัสได้ถึง อะไรที่มันเป็นของร่างกายนี้บ้างไหมครับ จิตวิญญาณของคุณกำลังมองพินิจพิจารณา ถึงสิ่งที่คุณเห็นอยู่ คุณเห็นความคิดตัวเองไหมครับ ความคิดที่กำลังวิ่งไปมากำลังฟุ้งซ่าน คุณสัมผัสได้ถึงอารมณ์ของตัวเองไหมครับ นั่นแหละ มันคือการรับรู้ นั่นแหละคือการแยกตัวเองออกมายืนดูกลไก ส่วนสุดท้ายเนี่ยเขาบอกไว้ว่าการฝึกการรับรู้เนี่ยสามารถช่วยเสริมสร้างความตระหนักและความเข้าใจในโลกที่รอบตัวอย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยเพิ่มความสุขและความสามารถในการปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณ เหมือนที่เราคุยกันว่า เมื่อคุณแยกตัวเองออกมาได้แล้ว เมื่อคุณแยกตัวเองออกมาได้แล้ว ความรู้สึกของคุณไม่ได้ไปขุ่นมัวอยู่ใน อดีต หรือความ กังวลในอนาคตเมื่อถึงจุดนี้คุณกำลังมีสติ คุณกำลังมีสมาธิ เมื่อถึงจุดนี้คุณก็เลือกมองในสิ่งที่คุณต้องการได้ มันคือการ เอ่อ ซูมเอาท์เหมือนกล้องมือถือ คุณซูมมันไปคูณสิบซึ่งมันอยู่ มันอยู่ใกล้แบบนี้ ปัญหาหรือว่าอะไรก็ตามแต่มันอยู่ใกล้ขนาดเนี้ยแล้วคุณก็มองไม่เห็นอะไรเลยมันใกล้จัด แต่เมื่อคุณซูมเอาท์มันออกมาคุณจะ เห็นได้กว้างขึ้นคุณจะเห็นดีเทลได้กว้างขึ้นเมื่ออยู่ในสภาวะตรงนี้ คุณสามารถใช้จินตนาการมองในเรื่องของการแก้ปัญหา มองในเรื่องของการจัดการทางด้านการเงินของคุณมองในเรื่องของการที่จะวางแผนในการทำธุรกิจคือมันมองได้หมดเลยมันมองได้หมดเลยแต่ถ้าคุณมองด้วยความรู้คุณกังวลอยู่ คุณกังวลอยู่แล้วคุณก็พยายามจินตนาการเรื่องนั้นมันไม่มีฟีลลิ่ง คุณไม่อยากมองคุณไม่อยากจินตนาการคุณอยากจะนอนอย่างเดียว แต่เมื่อคุณรับรู้คุณถอนคุณแยกตัวเองออกมา คุณเห็นความคิดตัวเองแล้วนี่คุณรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของตัวเองแล้วนี่ทีนี้คุณก็เอา มันไปใช้มองอย่างอื่นที่คุณต้องการอันนี้ผมแชร์ให้นะครับว่าในจักรวาลเนี่ย มันไม่มีวันที่และเวลามีแต่โลกมนุษย์เท่านั้นที่สร้างวันที่และเวลาขึ้นมา เพราะฉะนั้น เวลาที่คุณมองเวลาที่คุณบอก ฉันเห็นชีวิตฉันสุขสบายหรือเห็นปลายทางของชีวิตฉันในสิ่งที่ฉันต้องการไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่มันจะไม่มาตามเหตุและผลของคุณอาทิเช่น คุณมองวันนี้ แล้วคุณจะให้มันเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ มันขึ้นอยู่กับเรื่องที่คุณมองด้วยนะมันคืออะไรมันขึ้นอยู่กับเรื่องที่คุณมองว่ามันคืออะไรยกตัวอย่างเช่น ฉันเห็นว่าชีวิตของฉันได้ในสิ่งที่ฉันปรารถนา เอออันนี้สำคัญ มันจะเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณมีความปรารถนาอยากได้มันจริงๆคุณเห็นมันซ้ำๆบางสิ่งบางอย่างคุณก็ลงมือทำด้วยตัวเองเลยด้วยซ้ำไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามไม่ว่าจะเรื่องที่ดีหรือไม่ดีก็ตาม เมื่อคุณเห็นมันซ้ำๆบางสิ่งบางอย่างคุณก็ไปลงมือถ่ายทอดทำมันเลยย้อนกลับมาในเรื่องของเหตุและผลที่เราคุยกันว่าในจักรวาลไม่มีวันที่และเวลามีแต่โลกมนุษย์เท่านั้นที่มีวันที่และเวลา หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดขึ้นไม่ได้มาตาม เอ่อไม่ได้มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นตามบ่ายสามในตอนที่คุณคิดไว้แต่มันอาจจะมาตอนหนึ่งทุ่ม มันอาจจะไม่ได้มาวันที่ยี่สิบ แต่มันอาจจะมาวันที่สามสิบเอ็ด เก็ตสิ่งนี้ไหมครับมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณมองนะว่ามันคืออะไรมันขึ้นอยู่กับว่าคุณปรารถนาและมองอะไร เห็นอะไรลองหาเวลาว่าง ฝึกที่จะนั่งมองความคิดพอคุณฝึกแยกตัวเองออกมาคุณเห็นความคิดคุณคือการรับรู้นะครับคุณนะคือการรับรู้คุณเจอตัวเองแล้วคุณคือการรับรู้คุณไม่ใช่ความคิดคุณคือการรับรู้ รับรู้ที่เห็นความคิดของตัวเองทีเนี้ยพอคุณจินตนาการอะไรก็ตามแต่แล้วเกิดความกังวลเกิดความเอ่อไม่มั่นใจหรืออะไรก็ตามแต่ให้รับรู้ไว้ว่านั่นเป็นการทำงานของกลไกของร่างกายนี้ ของร่างกายของคุณนะจิตวิญญาณคุณมาอาศัยอยู่ในร่างกายเนี้ย มันมันมันทำงานมันมาจากสมองซีกซ้ายอ่ะแต่คุณต้องใช้สมองซีกขวาในการแยกตัวเองออกมามันคือมันมันใช้เหตุและผลไม่ได้ถ้าคุณกำลังฝึกที่จะแยกตัวเอง แล้วคุณไปใช้เหตุและผลน่ะ เช่นกูกำลังนั่งทำอะไรอยู่วะเนี่ยเนี่ยเหตุและผลความคิด วิ่งเข้ามาแล้วคุณก็พูดข้างใน คุณก็จะสัมผัสได้ว่า คุณถอยออกทันทีแล้วความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างก็เกิดขึ้นกับคุณทันทีณเดี๋ยวนั้น นึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้าใจในเรื่องของกฎแรงดึงดูดว่าเอ้ยทำไมฉันจินตนาการฉันมองเห็นฉันสั่งไปแล้วสั่งว่าฉันจะเอาอะไร ทำไมมันไม่ได้มาในวันพุธอ่ะ แต่แล้วมันก็มาในวันพฤหัสซึ่งบางสิ่งบางอย่าง มันขึ้นอยู่กับดีเทลอย่างที่ผมบอกนะครับ คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นกับมันนึกภาพออกไหมครับคุณหมดหวังกับมันไปแล้ว อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะอะไรอันนี้ผมขอแชร์มันจะมีหลายชิ้นงานมากๆที่เวลาเราทำงานกันในเมื่อก่อนเราตั้งใจทำมันมากเราคาดหวังเราอยากให้มันออกมาดี แต่สุดท้ายชิ้นงานแล้วชิ้นงานเล่ามันก็ไม่ได้ เอ่อตอบอะไรแล้วแต่เมื่อถึงมันจะมีอยู่ชิ้นงานนึงที่เราคุยกันว่า ไม่เอาละ จะไม่ทำแล้ว ชิ้นงานนี้เสร็จปุ๊บเราจะไม่ทำกันแล้ว ชิ้นงานนั้นกลับปัง อีกข้อนึงก็คือการไม่คาดหวัง เชื่อใจครับไว้วางใจสิ่งที่อยู่ข้างในตัวคุณนะตัวคุณนะคุณไว้ วางใจมันไหมอ่ะเมื่อคุณรู้สึกเบาเมื่อคุณแยกตัวเองออกมาได้แล้วเมื่อคุณเห็นความคิด เมื่อคุณเห็นความรู้สึกคุณก็ มันคือการมีสติอ่ะ คุณก็ไปโฟกัสในสิ่งที่คุณอยากทำไปโฟกัสในสิ่งที่คุณอยากได้เมื่อเกิดความรู้สึกไม่ดีขึ้นมาก็ให้รับรู้ไว้เลยว่านี่คือกลไกของร่างกายของคุณ หน้าที่ของคุณไม่ใช่คือไม่ใช่ไม่ใช่อยู่กับความทุกข์คุณสามารถอยู่กับความสุขได้ตลอดเวลาความรู้สึกที่เบาสบายได้ตลอดเวลาถ้าคุณมีสติในการรับรู้คุณลองคิดแบบนี้นะครับถ้าคุณไม่ทำอะไรสักอย่าง คุณก็จะอยู่เหมือนเดิม แต่ผมเชื่อว่าคุณ เริ่มเบื่อ กับสิ่งที่คุณอยู่เหมือนเดิมแล้ว นึกภาพออกไหมครับ ภายในของคุณถ้าคุณไม่ฝึกคิดไม่ฝึกปฏิบัติคุณก็จะอยู่เหมือนเดิมเหมือนในเวอร์ชั่นที่คุณเคยอยู่ซึ่งก็เป็นอะไรที่แปลกที่มนุษย์เราสามารถทนอยู่กับความทุกข์นั้นได้โดยที่ อีกนิดเดียวพอฝึกจินตนาการหรือฝึกอะไรอีกแค่นิดเดียวใกล้ๆกับความไม่อยากทำใกล้ๆกับสิ่งที่คุณขี้เกียจที่สุดคุณกำลังจะออกไปสู่โลกกว้างแล้วคุณกำลังจะเห็นอะไรที่มันกว้างขึ้นแล้วแต่ พอไปถึงตรงนั้นปุ๊บคุณก็กลับมาอย่าไปรู้สึกผิดกับตัวเองนะครับ ค่อยๆฝึก ค่อยๆทำฟังคลิปนี้หลายๆรอบมันไม่ใช่แค่การพอคุณรู้สึกเบาแล้วคุณไปฝึก ผมแชร์เพิ่มนะครับ ก่อนที่เราจะจบ อี พี นี้ พอคุณฝึกมอง คุณแยกตัวเอง พอคุณไปฝึกมองในสิ่งที่คุณต้องการด้วยความรู้สึกที่มันเบา มีสติ เดี๋ยวไอเดียมันจะผุดขึ้นมา เดี๋ยวไอเดียมันจะผุดขึ้นมาในสิ่งที่คุณมองอ่ะ มันจะมาในกับสิ่งที่คุณสอดคล้องอ่ะ ก็ถ้าต้องการไอเดีย ไอเดียก็จะมาหาคุณ ก็ลงมือทำมันซะ ความรู้สึกของคุณมันดีอ่ะ พอไอเดียมันมาแล้วความรู้สึกของคุณมันดี นั่นเท่ากับว่าคุณมาถูกทางแล้วครับ ถ้าคุณคิดอะไรอยู่ แล้วความรู้สึกของคุณมันไม่ดี แสดงว่าคุณมาผิดทาง แต่ถ้าคุณทำอะไรก็ตามแต่ฝึกแยกตัวเอง พอฝึกแยกตัวเองออกมาได้แล้วเกิดเป็นความรู้สึกที่มันดี เป็นความรู้สึกที่มันเบา คุณมาถูกทางแล้วครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องปฏิเสธมันนะครับ โอเคไหมครับ ผมชื่อออนนะครับ ยินดีที่ได้รู้จัก สวัสดีครับ